พี่น้องเอ๋ย เจ้าผู้นกกระแดดเด้าหากินไกลเขต เจ้ามาลืมพี่น้องเจ้ามาย่องผู้อื่นดี ตั้งแต่กี้เจ้ากะว่ามั่งมั่ง จักว่าฟังความไผจั่งได้ไล่ลืมสู่ซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย 10 นิ้วน้อยๆของแอดลัดดากล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิมค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันเช้าวันที่ 24 เนาะค่ะพี่น้อง ลับเฉพาะวงในอาจารย์น็อตตี้เนาะค่ะ ปล่อยมาในกลุ่ม VIP ลับเฉพาะสายทหารผู้ใดรอมาละเด้อค่ะพี่น้อง อาจารย์บัวคำศรีหวยไทยละกะ แนวทางของนายกรัฐมนตรีลุงตู่เนาะค่ะพี่น้องคะ เอามาเบิ่งว่างวดนี้สิมาตัวใดเนาะค่ะสำหรับแนวทางของลุงตู่ค่ะพี่น้องคะก่อนสิเข้าไปรับชมแอดกะขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องลัดดาชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เฮามาประเดิมแนวทางแรกของอาจารย์น็อตตี้เนาะค่ะปล่อยมาในกลุ่ม VIP เนาะค่ะพี่น้องคะรัฐบาลไทย1 เมษายน 65 ค่ะ ฟันที่ 7 73 74 75 เม็ดเดียวค่ะ 79 8 7 9 เนาะค่ะสำหรับชุด 3 โตเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับข้อมูลและแนวทางของอาจารย์น็อตตี้เนาะค่ะการลุดเนาะค่ะพี่น้องคะน่าสิลุดได้2งวดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าแนวทางของอาจารย์นอตตี้ตรงกับใจกะตามเนาะค่ะพี่น้องคะบ่ตรงกะปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่แนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสง1 เมษายน 65 เด่นที่ 1 ชุด 3 ตัวเน้นๆ 1 หางค่ะ 815 3 ตัวรอง 715 725 728 คู่โต๊ดบนค่ะ 81 15 17 และ 28 เน้นๆที่ 81 และ 17 ค่ะ ไปต่อกันที่ 2 ตัวล่างค่ะ 65 69 66 55 เน้นที่ 65 เม็ดเดียวค่ะ เฮามาต่อกันที่แนวทางอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่คำนวณสูตรใหม่เนาะค่ะ 59 39 75 และ 05 1 เมษายน 2565 ค่ะ ขอให้โชคดีมีโชคเราจะถูกหวยเราจะรวยไปด้วยกันค่ะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันที่แนวทางแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เนาะค่ะ10เลขขายดี1เมษายน 2565 ค่ะ 71 65 98 94 29 83 52 21 82 และ 02 ค่ะ ไปต่อกันที่โกแก่นครพนมเนาะค่ะชุด3ตัวค่ะพี่น้อง7 7 7 1 7 7 9 7 8วิ่งบนและล่างฟันที่7ค่ะ97 78 98 17และ77ค่ะพี่น้องคะคันมักคันชื่นชอบก็อย่าลืมแคปไว้ส่งการบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่เลขลับเฉพาะวงในเนาะค่ะพี่น้องคะบนและล่างชุด2ตัวค่ะ48 49 58 59ค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางของแอดเนื้อเนาะค่ะพี่น้อง1เดือน4 65 68 78 88 98 70 80 90และ91ค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางตำไทยเนาะค่ะพี่น้องชุด3ตัวเน้นๆ2หางค่ะ578 729 3ตัวรอง250 275 970 2ตัวบนและล่างค่ะ70 75 78 90 92 93 95และ05ค่ะ เน้นๆคือเครื่องหมายดอกจันข้างหน้าเนาะค่ะพี่น้อง70 78 92 93 95และ05บนและล่างเนาะค่ะแนวทางตำไทยเนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อแนวทางของลาภผลพูนทวีเนาะค่ะพี่น้องให้เด่นที่4 8และ9ค่ะ ชุด2ตัว41 42 45 81 82 85 91 92 95โดยศิษย์หลวงพ่อเนืองเนาะค่ะพี่น้องคะ รับชมแนวทางให้เพลิดเพลินหัวใจเนาะค่ะถ้าเฮาบ่คาดหวังหลายมันก็สิบ่ผิดหวังเนาะค่ะพี่น้องรับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ ทุกอาจารย์บ่มีไผรู้ดอกค่ะว่าตัวเลขสิออกอิหยังเนาะค่ะทุกอาจารย์ก็ให้อยากให้แนวทางของเจ้าของเข้า2ตัวและ3ตัวให้โชคให้ลาภพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะพี่น้องแต่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันยาวไปเลยค่ะแนวทางนี้เนาะค่ะวิ่ง8บนและล่างค่ะชุด2ตัวบนล่างค่ะ82 83 87 53 57 58ค่ะชุด3ตัวเต็งโต๊ดค่ะ482 483 582 583เนาะค่ะ ไปต่อกันที่ชุด3โตแอดนางฟ้าพารวยเนาะค่ะพี่น้องคะ517 568 587 597 518 718 689 576ค่ะ ไปต่อกันที่ชุดเน้นของอาจารย์หนึ่งเนาะค่ะมั่นใจเกินร้อยค่ะบนให้วิ่งที่8 3ตัวเม็ดเดียวค่ะ583 2ตัว83ค่ะ ล่างตรงๆชุดเดียววิ่งที่9เนาะค่ะ39เม็ดเดียวค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันยาวไปของอาจารย์บัวคำศรีค่ะ1เดือน4 65ชุด3ตัวเน้นๆ937 714 2ตัวบนและล่างค่ะ37 14 35และ48ค่ะ มารับชมกันต่อกันที่หวยไทยเนาะค่ะพี่น้องคะชุด3โตค่ะ073 071 473เนาะค่ะวิ่งรูดที่7เน้นๆที่71ค่ะ371 671 70 73 31ค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข่า2โต03ตรงๆเนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่แนวทางของลุงตู่เนาะค่ะสุขสันต์วันเกิดลุงตู่เนาะค่ะนายกรัฐมนตรีคนที่29เกิดวันที่21มีนาคม2497ค่ะ ตัวเลขค่ะ21497อายุครบ68ปีเต็มเนาะค่ะงวดที่ผ่านมา16มีนาคมยังบ่ทันได้ครบ68เนาะค่ะ67ออกไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ ความคิดของแอดคิดว่าบ่น่าสิล็อกใส่ อายุนายกแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะน่าสิไปเลขมงคลอย่างอื่นเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าล็อกใส่เลขนายกอีกน่าเกลียดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็ล็อกแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่เพิ่นว่าสิล็อก4งวดเนาะค่ะงวดนี้เป็นงวดที่3เด้อค่ะพี่น้องคะเฮามาปิดท้ายรายการกันที่รับเฉพาะสายทหารงวดวันที่1เมษายน2565ค่ะ บนวิ่งที่9เนาะค่ะพี่น้อง459 489 2ตัวบนค่ะ59 89 29และ49รับประกันเลขมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ไปต่อกันที่เลขท้าย2ตัวคือชุดล่างเนาะค่ะพี่น้องคะ 2 3 7 6 5 และ 71 รับประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเขาเด้อค่ะพี่น้องคะ แอดขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเจ้าของตัวเลขงามๆแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ผิดพลาดประการใดแอดลัดดาขอโทษขออภัยค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ทุกเม่นที่เข้ามาเม่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดลัดดาด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะ ท้ายนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านคิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาค่ะ เฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วพบกับแอดใหม่สวัสดีค่ะ